สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นายนิวัติไชยเกษมมงคล เปิดเผยว่าคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายบุญสืบไพรเถื่อนเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจน้ำกองบังคับการตำรวจน้ำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พบความร่ำรวยผิดปกติโดยข้อเท็จจริงจากการไต่สวนปรากฏว่านายบุญสืบขณะดำรงตำแหน่งรักษาการแทน ในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจน้ำและตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจน้ำมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากผิดปกติสืบเนื่องจากการเรียกรับเงินจากผู้ลักลอบจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงโดยผิดกฎหมายและผู้ประกอบการจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหลายรายเป็นรายเดือนมีการนำเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากของตนและคู่สมรสมีการนำเงินไปชำระเบี้ยประกันชีวิตรวม สามสิบหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ประกอบด้วยบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสีลมประเภทออมทรัพย์ชื่อบัญชีนายบุญสืบไพรเถื่อนสิบรายการ สองล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้าบาท บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาประชานิเวศหนึ่งประเภทออมทรัพย์ชื่อบัญชีนายบุญสืบไพรเถื่อนเก้ารายการรวม สองล้านห้าแสนสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท บัญชีธนาคารธนชาติสาขามาบุญครองประเภทออมทรัพย์ชื่อบัญชีนายบุญสืบไพรเถื่อนเก้ารายการ หนึ่งล้านสี่แสนบาทบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาประชานิเวศหนึ่งประเภทออมทรัพย์ชื่อบัญชีนางจุฑามาศไพรเถื่อน จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายการรวม ยี่สิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาประชานิเวศหนึ่งประเภทประจำสามเดือนชื่อบัญชีนางจุฑามาศไพรเถื่อนคู่สมรสหนึ่งรายการห้าล้านบาท เงินชำระเบี้ยประกันชีวิตกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สองล้านสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท ซึ่งคณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วมีมตินายบุญสืบร่ำรวยผิดปกติมีทรัพย์สินมากผิดปกติหรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากผิดปกติหรือได้ทรัพย์สินมาโดยไม่มีมูลอันจะอ้างได้ตามกฎหมายสืบเนื่องจากการปฏิบัติตามหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่รวมมูลค่า สามสิบหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์โดยให้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีเพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติตกเป็นของแผ่นดิน และส่งคำวินิจฉัยพร้อมข้อเท็จจริงโดยสรุปไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งลงโทษไล่ออกภายในหกสิบวันโดยให้ถือว่ากระทำการทุจริตต่อหน้าที่ตามพรบจะว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองวรรคหนึ่งและวรรคสามหากไม่สามารถบังคับเอาแก่ทรัพย์สินที่คณะกรรมการปปช.มีมติว่าร่ำรวยผิดปกติตกเป็นของแผ่นดินได้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนแล้วให้ขอให้ศาลบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินอื่นของผู้ถูกกล่าวหาได้ภายในระยะเวลาสิบปีตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คณะกรรมการปปชมอบหมายคณะไต่สวนเบื้องต้นเพื่อดำเนินการไต่สวนกรณีกล่าวหาพันตำรวจเอกนพดลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่ำรวยผิดปกติข้อเท็จจริงจากการไต่สวนปรากฏว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันตำรวจเอกนพดล นินมานนท์ขณะดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองบังคับการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำเงินสินบนรางวัลนำจับคดียาเสพติดที่เกิดจากการทำเรื่องขอเบิกโดยปลอมสายลับหรือผู้นำจับรวม สี่สิบสี่ คดี ฝากเข้าบัญชีเงินฝากของตนเองจำนวน หกสิบเอ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทและมีทรัพย์สินซึ่งไม่สัมพันธ์กับรายได้ที่ได้รับจำนวน สิบล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทเป็นเงินที่นำฝากเข้าบัญชีเงินฝากของตนเอง สิบเจ็ด รายการรวมเป็นเงิน สามล้านสี่แสนแปดหมื่นหกพัน บาทเงินที่นำไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจำนวน หก ล้านบาทและที่ดินตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายจำนวน สอง แปลงรวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสน บาท คณะกรรมการปปชพิจารณาแล้วมีมติว่าพันตำรวจเอกนพดลร่ำรวยผิดปกติโดยมีทรัพย์สินมากผิดปกติหรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากผิดปกติหรือได้ทรัพย์สินมาโดยไม่มีมูลอันอาจจะอ้างได้ตามกฎหมายสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติตามหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่รวมมูลค่า เจ็ดสิบสองล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทให้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีเพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติตกเป็นของแผ่นดินและให้ส่งคำวินิจฉัยพร้อมด้วยข้อเท็จจริงสรุปไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งลงโทษไล่ออกภายใน หกสิบ วันโดยให้ถือว่ากระทำการทุจริตต่อหน้าที่ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคหนึ่งและวรรคสาม กรณีคณะกรรมการปปชมอบหมายคณะไต่สวนเบื้องต้นเพื่อดำเนินการไต่สวนกรณีกล่าวหาพันตำรวจเอกหญิงเพชรราพรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่ำรวยผิดปกติ โดยการไต่สวนปรากฏว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ พันตำรวจเอกหญิงเพชรราพรขณะดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีรายงานการฝากเงินเข้าบัญชีเงินฝากหลายรายการโดยพันตำรวจเอกหญิงเพชรราพรชี้แจงว่านำทองคำที่ซื้อสะสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด น้ำหนักทองรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเศษทยอยขายระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนำเงินที่ได้ไปชำระค่าที่ดินตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จำนวนสองแปลงรวมเป็นเงิน สองล้านสองแสน บาทและชำระหนี้กับธนาคารสามงวดรวมเป็นเงิน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทจากการตรวจสอบรายได้ของพันตำรวจเอกหญิงเพชรราพรช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะซื้อทองคำสะสมได้ คณะกรรมการปปชพิจารณาแล้วมีมติว่าพันตำรวจเอกหญิงเพชราภรณ์ร่ำรวยผิดปกติโดยมีทรัพย์สินมากผิดปกติหรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากผิดปกติหรือได้ทรัพย์สินมาโดยไม่มีมูลอันอาจจะอ้างได้ตามกฎหมายสืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่รวมมูลค่า สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ให้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีเพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติตกเป็นของแผ่นดินและให้ส่งคำวินิจฉัยพร้อมด้วยข้อเท็จจริงโดยสรุปไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งลงโทษไล่ออกใน หกสิบ วันโดยให้ถือว่ากระทำการทุจริตต่อหน้าที่ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคหนึ่งและวรรคสาม